คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อเป็นแนวทางนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของอาจารย์ฟ้าใสอาจารย์ฟ้าใสงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์ฟ้าใสให้เลขสามเลขเก้าเลขหกถ้าเลขสามมาก็จะมีสามหนึ่ง สามสาม สามสี่ สามหก สามเก้าถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเก้าถ้าเลขหกมาก็จะมีหกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกหก หกเก้าสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ฟ้าใสให้หนึ่งแปดผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกหกหนึ่งแปดให้หนึ่งแปดออกหนึ่งแปดถูกเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้อาจารย์ฟ้าใสยังจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า ครับมาต่อเลยครับมาต่อด้วยอาจารย์ซัมสอสุขสันต์งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์ซัมสอสุขสันต์ให้สองชุดชุดแรกให้เลขห้าเลขเจ็ดเลขสองเลขหกตัวเดียวให้เลขห้าและอีกชุดหนึ่งให้เลขแปดกับเลขสี่ชุดสองตัวให้ถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์ซัมสอสุขสันต์ให้แปดหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออกหกหนึ่งแปดให้แปดหนึ่งออกหนึ่งแปดถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวท้ายโดยที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์ซัมสอสุขสันต์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อเลยครับมาต่อเลขเด่นบนสามตัวมาหนึ่งตัวงวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขเด่นบนสามตัวมาหนึ่งตัวให้เลขแปดเลขเก้าเลขห้าถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้าถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด่นบนสามตัวมาหนึ่งตัวให้ เลขสองเลขหกเลขหนึ่งผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออกหกหนึ่งแปดให้เลขสองเลขหกเลขหนึ่งเข้าเลขหกกับเลขหนึ่งเลขหกกับเลขหนึ่งเข้าหลักร้อยและหลักสิบของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเด่นบนสามตัวมาหนึ่งตัวจะให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหม คำมาต่อเลยครับมาต่อด้วยอาจารย์เอกชัยงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์เอกชัยให้เลขสาม เลขแปด เลขเจ็ด เลขห้า ดึงเด่นให้เลขสามกับเลขห้า ถ้าเลขสามมาก็จะมี สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม แปด ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้า สาม ห้า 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 เจ็ด ห้า แปด ชุดสามตัวให้ แปด ห้า เจ็ด แปด สาม ห้า เจ็ด สาม แปด เจ็ด ห้า สาม สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์เอกชัยให้ แปด หก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งออก หก หนึ่ง แปด ให้ แปด หก แปด หก เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายตัวที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อาจารย์เอกชัยยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกหรือเปล่า คำมาต่อเลยครับมาต่อหนุ่มบางนาราพบเพชรศรีวิชัยงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุ่มบางนาราพบเพชรศรีวิชัยให้เลขห้าเลขสามเลขสี่ชุดสองตัวให้ ห้า สาม ห้า หก ห้า เก้า สาม สี่ สาม หก สาม เก้า ชุดสามตัวให้ หก สาม สี่ เก้า ห้า สาม หก สาม ห้า เก้า ห้า สี่ สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนุ่มบางนาราพบเพชรศรีวิชัยให้เลขเก้าเลขแปดเลขหกผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หก หนึ่ง แปด ให้เลขเก้าเลขแปดเลขหกเข้าเลขแปดกับเลขหกเลขแปดกับเลขหกเข้าหลักร้อยและหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้หนุ่มบางนาราพบเพชรศรีวิชัยยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันอีกไหม คำมาต่อเลยครับมาต่อเพชรศรีวิชัยงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพชรศรีวิชัยให้เลขสามกับเลขเก้าตัวเดียวให้เลขสามถ้าเลขสามมาก็จะมี สาม สอง สาม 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 สี่ สาม เก้า ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เก้า ชุดสามตัวให้ หนึ่ง สาม เก้า สาม เก้า สี่ สาม เก้า สอง สี่ สาม สอง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเพชรศรีวิชัยให้ แปด หก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายโดยที่หนึ่งออก หก หนึ่ง แปด ให้ แปด หก แปด หก เข้าคู่เงินของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันว่างวดนี้เพชรศรีวิชัยยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อบางเซงชี้โชคงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บางเซงชี้โชคให้สองชุด ชุดแรกให้เลขเจ็ดกับเลขแปด ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ถ้าเลขแปดมาก็จะมี แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด ชุดสามตัวให้ หนึ่งแปดเจ็ด สามเจ็ดสี่ สองแปดสาม เก้าเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดห้า สามแปดสี่ สองเจ็ดสาม เก้าแปดสอง และอีกชุดหนึ่งให้เลขหกกับเลขห้า ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกเก้า ถ้าเลขห้ามาก็จะมี ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาบังเซงชี้โชคให้เลขสามกับเลขแปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หกหนึ่งแปด ให้เลขสามกับเลขแปดเข้าเลขแปด เลขแปดเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่ง ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้า ครับเรามาตามกันว่างวดนี้บังเซงชี้โชคยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อนะครับมาต่อด้วยอาจารย์เก่งบางกอกงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจารย์เก่งบางกอกให้เลขหกกับเลขเจ็ด ตัวเดียวให้เลขหก ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกสอง หกสาม หกห้า หกเก้า ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก ชุดสามตัวให้ สองเจ็ดหก สี่หกเก้า ห้าเจ็ดสอง แปดหกสาม สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์เก่งบางกอกให้เลขห้ากับเลขแปด ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หกหนึ่งแปด ให้เลขห้ากับเลขแปด เข้าเลขแปด เลขแปดเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่ง ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์เก่งบางกอกยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อสองตัวมาหนึ่งตัวของบังเอิญงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองตัวมาหนึ่งตัวของบังเอิญให้เลขเจ็ดกับเลขเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาสองตัวมาหนึ่งตัวของบังเอิญให้เลขหกกับเลขสาม ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งออก หกหนึ่งแปด ให้เลขหกกับเลขสามเข้าเลขหกเลขหกเข้าหลักร้อยของเลขท้ายสามตัวท้ายที่หนึ่งครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ สองตัวมาหนึ่งตัวของบังเอิญยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อเลยครับมาตัวเลขเจาะใจลุงหวังงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเจาะใจลุงหวังให้เลขเจ็ดกับเลขเก้าตัวเดียวให้เลขเจ็ดถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด ถ้าเลขเก้ามาก็จะมี เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ชุดสามตัวให้ สาม เจ็ด ห้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเจาะใจลุงหวังจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เงิน เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด ชุดทอง หนึ่งเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดแปด สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ